ครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างผมเชื่อเหลือเกินใครที่กำลังดูแลรูปร่างอยู่ เจ้าส่วนผสมตัวนี้เนี่ยก็ฮิตเหมือนกันก็คือเมล็ดแฟลกซ์
ครับ เมล็ดแฟลกเป็นช่วงหลังเป็นถั่วเป็นเมล็ดที่ยอดฮิตนะครับสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับก็จะกินตัวนี้เยอะเพราะว่ามีพวกสารต้านอนุมูลอิสระสูงมีไฟเบอร์ค่อนข้างสูงครับตัวนี้ครับ
อืม ครับ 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 นะฮะแล้วก็มีเมล็ดงาดำครับคุณหมอ
นะครับ งาดำนะครับมีผลงานวิจัยว่าช่วยต้านมะเร็งดีมากนะครับแล้วก็ช่วยดูแลเกี่ยวกับผิวผมข้อเส้นเลือดได้ดีนะครับงั้นในคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ อวัยวะที่กล่าวมานะครับตัวงาดำก็มาช่วยได้ดีมากครับ
สามารถดูแลได้ดีเลยนะครับที่สำคัญมีสารสกัดจากข้าวด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องอะไรอะครับ
ในข้าวเนี่ยครับจะมีตัว oryzanol สูงที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีสาร oryzaceramide นะครับที่มีองค์ประกอบคล้ายกับผิวหนังของมนุษย์ฉะนั้นตัวนี้ครับเขาจะวิ่งมาอยู่ใต้ผิวหนังเราช่วยทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเต่งตึงนะครับลดการเหี่ยวย่นนะครับต้านอนุมูลอิสระใต้ผิวแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ครับผม
อืม ครับที่สำคัญครับวันนี้รสชาติอร่อยด้วยนะครับเพราะว่าเขามีส่วนผสมของผงโกโก้
ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับ
โกโก้ก็จะช่วยในเรื่องของการคลายเครียดได้ดีนะครับบำรุงสมองฉะนั้นในหลาย
ครับ
ๆ ที่ก็จะแนะนำว่าคนที่มีความเครียดนะครับมีความ หงุดหงิดนะครับก็ให้ชงโกโก้อุ่น ๆ นะครับ
อืม
เราก็เลยใช้ผงโกโก้เนี่ยมาผสมอยู่ในนี้ด้วยครับ
อานะครับซึ่งแน่นอนครับว่าส่วนผสมต่างๆเหล่านี้แหละที่อยู่ใน MX Protein นะครับก็จะดูแลสุขภาพของคุณให้ดีได้ในองค์รวมเลยนะครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเห็นเขาบอกว่าตัวนี้ดูดซึมไวด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ดูดซึมไวด้วยครับเพราะว่าเขาเป็น isolate โปรตีนนะครับฉะนั้นการดูดซึมก็จะเร็วขึ้นนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ที่เราคุยมาทั้งหมดเนี่ยก็จะมีพวกไฟเบอร์ที่สูงด้วยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายที่ดี
อา ครับ
นะครับถ้าคนที่ทานคู่กับตัวของ ตัวโปรไบโอติกที่อยู่ในตัว Pollitin ของเราเนี่ยครับก็จะช่วยในเป็นอาหารของตัว
ครับ
โปรไบโอติกเหล่านั้นเราด้วยครับผม
อา แล้วการดูดซึมไวเขามีข้อดียังไงต่อผู้ที่รับประทานบ้างครับคุณหมอครับ
การดูดซึมไวนะครับในคนที่ป่วยหรือคนที่สูงอายุเนี่ยบางทีเขาก็จะมีปัญหาเรื่องการดูดซึมที่น้อย
ครับ อืม
นั้นถ้าเราทานตัวโปรตีนธรรมดาหรือเวย์โปรตีนอื่นๆเนี่ยการดูดซึมอาจจะไม่ได้ผล
ครับ อ๋อ
แต่ตัวนี้พอการดูดซึมที่ไวขึ้นเนี่ยก็เลยจะช่วยในแง่ของการคนป่วยต่างๆก็จะใช้ผลได้เร็วขึ้นนะครับผม
ครับ นะฮะซึ่งแน่นอนว่าเราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับโปรตีนเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญต่อสุขภาพในองค์รวมเลยนะครับดูแลเรียกว่าทุกเซลล์
ครับ ทุกเซลล์ครับ
ในร่างกายเราคือมีส่วนผสมของโปรตีนหมดเลยเหรอครับ
ใช่ก็ไอเซลล์ทุกเซลล์ก็คือเป็นโปรตีนนั่นแหละครับเป็นหลักฮอร์โมนทุกฮอร์โมนนะครับเอนไซม์ทุกอย่างสร้างมาจากโปรตีนทั้งหมดเลยครับ
อืม ครับดังนั้นเนี่ยการรับประทานเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นโปรตีนเสริมอย่างตัว MX Protein มีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับฉะนั้นถ้าเราได้ตัวโปรตีนที่เหมาะสมนะครับกระบวนการฟื้นฟูของร่างกายก็จะเกิดได้เร็วขึ้น
อืม
การกระตุ้นเซลล์ของเม็ดเลือดขาวนะครับก็จะดีภูมิต้านทานก็จะกลับมาดีนะครับตัวมะเร็งเองก็จะถูกจัดการได้เร็วขึ้นครับผม
นะครับซึ่งวันนี้ครับต้องบอกว่าส่วนผสมทุกอย่างครับรวมไปถึงนะฮะต้องบอกว่าเรื่องของสารประกอบสำคัญต่างๆที่เราเล่ากันไปเนี่ยอยู่ใน MX Protein หมดแล้ว ดังนั้นท่านใดที่อยากจะลองนะครับโปรตีนที่นอกเหนือจากให้เรื่องของคุณค่าทางอาหารแล้วนะฮะยังช่วยในเรื่องของความอร่อยด้วยนะครับมีความอร่อยด้วย
ครับ
แล้วก็ดูแลสุขภาพที่คุณหมอบอกไปว่า
ครับ
สำหรับผู้ป่วยเนี่ยโรคต่างๆนะครับช่วยให้เขาเรียกว่าอาการอ่อนเพลียน้อยลงนะครับรวมไปถึงผู้สูงอายุ
ครับ
ก็สามารถจะช่วยดูแลได้ดีเลยทีเดียว ที่สำคัญครับวันนี้ใครที่เป็นวีแกนนะครับหรือว่ารับประทานมังสวิรัติก็สามารถรับประทานได้
ครับ
เพราะว่าส่วนผสมหรือว่าส่วนประกอบสำคัญเนี่ยมาจากพืชหรือว่าเป็น
พืชเป็นหลัก
พืชเป็นหลักเลยแหละครับเพราะว่าเป็น
ครับ
plant-based protein เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
คุณหมอครับย้ำมาอีกครั้งหนึ่งครับว่าการรับประทานอย่าง โปรตีนเสริมหรือว่าเวย์โปรตีนเนี่ยสำคัญต่อร่างกายเราอย่างไงบ้างครับ
ครับการทานเวย์โปรตีนในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับแล้วนะครับในเฉพาะคนที่ป่วยหนักคนที่เป็นมะเร็งนะครับความเชื่อในเรื่องของโปรตีนว่าจะทำให้ตัวเซลล์มะเร็งเราเติบโตเนี่ยก็ไม่เชื่อแล้วนะครับงั้น plant-based protein เนี่ยจะเหมาะกับคนป่วยต่างๆได้ดีมากนะครับแต่ในผลิตภัณฑ์ของเราที่เราคุยให้ทราบว่าทำไมเราต้องเอาผลิตภัณฑ์จากถั่วต่างๆมาผสมอยู่หลายๆตัวเพราะว่าถ้าตัวของพืชอย่างเดียวเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยครับมันมีกรดอะมิโนที่มันไม่เพียงพอกับร่างกายที่ต้องการ
ครับ อืม
เราเลยต้องผสมกับหลายๆสูตรเข้าไปเพื่อทำให้มันเหมาะสมกับคนป่วยนะครับแล้วก็มีกรด amino acid ครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการครับฉะนั้นวันนี้คนที่ต้องการดูแลร่างกายนะครับทุกช่วงอายุนะครับสามารถใช้ได้นักกีฬานะครับคนป่วยนะครับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักตัว ตัว MX Protein ก็จะเหมาะสมมากครับผม
แน่นอนครับ